แม่ของแผ่นดินผู้เข้มแข็งเด็ดขาดและเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินผู้เข้มแข็งเด็ดขาด และเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นลูกทหาร และทรงเติบโตมาในท่ามกลางภาวะสงครามโลก ต้องทรงอดทนลำบากผ่านภาวะสงคราม เช่นต้องเสด็จด้วยรถรางสาธารณะ ไปโรงเรียนทรงเริ่ม ศึกษาที่โรงเรียนราชินี แต่สงครามโลกมีการทิ้งระเบิดบ่อยครั้งไม่ปลอดภัย ประกอบกับวังของพระบิดา อยู่ใกล้กับโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ ที่ปลอดภัยจากการถูกบอมมากกว่า ทำให้ต้องส่งย้ายโรงเรียนเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยเช่นกัน พระบิดาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คือพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถพระยศเดิม หม่อมเจ้า นักขัตระมงคลกิติยากร ทรงศึกษาในโรงเรียนนายร้อยทหารบก ซึ่งสมัยก่อนเรียนนายร้อยกันตั้งแต่ชั้นประถมและชั้นมัธยม แล้วทรงเป็นนักเรียนทุนกระทรวงกลาโหม ไปส่งศึกษาต่อที่อังกฤษ ส่งเข้าศึกษาในโรงเรียนนายร้อยฝรั่งเศสแซงซี ได้กลับมาส่งรับราชการทหารจนเกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 ทำให้ต้องส่งออกจากราชการทหารเป็นทหารปลดประจำการ แล้วทรงเปลี่ยนไปรับราชการด้านการทูตแทน โดยทรงรับตำแหน่งเลขานุการ เอกประจำสถานทูตสยามณกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุที่พระบิดาต้องไปทรงรับราชการในต่างแดน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงทรงเติบโตมาในบ้านของเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์พระอัยกาในราชกุลสนิทวงศ์ เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นลูกทหาร ทำให้ทรงมีพระนิสัยเข้มแข็งอดทนแบบทหารด้วย ประกอบกับการที่สมเด็จพระทรงงานหนัก ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์จอมทัพไทย ไปยังถิ่นทุรกันดารยากลำบากทั่วราชอาณาจักร เพื่อส่งเยี่ยมราษฎร แม้ท้องที่ยังเป็นพื้นที่สงครามหรือมีภัยคอมมิวนิสต์ อันตรายตามชายแดนก็เสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานขวัญและกำลังใจ ให้ทหารอย่างไม่ทรงหวั่นเกรงภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น ทำให้ได้ทรงฝึกพระองค์ให้ทรงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร อดีตหัวหน้านายตำรวจพระราชสำนัก ได้เล่าถึงความเข้มแข็งเด็ดขาดของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ว่า คราวหนึ่ง เสด็จเยี่ยมราษฎรที่ชายแดนใต้ แล้วเกิดเหตุระเบิดต่อหน้าพระพักตร์ ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงสงบนิ่ง ไม่ทรงหวั่นกลัวภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น ทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จทรงอยู่ในพระอาการสงบ ทรงพระสติมั่นคง และไม่ทรงหนีไปไหนจากที่เกิดเหตุ ในขณะที่ข้าราชการทหารตำรวจ ผู้ถวายอารักขาต่างพากันหนีกระเจิง แม้กระทั่ง ตัวพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเอง ก็กระโจนออกมาจากพระพราที่ประทับ พอสิ้นเสียงระเบิดหันกลับไป เห็นล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ยังทรงนิ่งเฉยเข้มแข็ง ทำให้ตัวท่านเองกลับรู้สึกละอายใจ รีบกลับไปล้อมถวายอารักขาความปลอดภัยในทันที สมเด็จทรงใส่พระทัย ในกิจการทหารเป็นอันมาก ทรงรับกรมทหารราบที่ 21 เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ เป็นกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ได้รับพระราชทานสมายานามว่า ทหารเสือนวมินทราราชินี หรือทหารเสือราชินี นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชสวนี ให้ฝึกกำลังพลทหารเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจเป็นพิเศษ ในหลากหลายรูปแบบและสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีการฝึกฝนเข้มแข็งขันเป็นเวลา 16 สัปดาห์ ผู้ผ่านการฝึกหลักสูตรทหารเสือพระราชินี จะได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติทหารเสือของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และมีสิทธิ ประดับบนเครื่องหมายดังกล่าว บนเครื่องแบบทหารได้ เมื่อคราวเสเป่า พลเอกร่มเกล้าธุวธรรม รองเสนาธิการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ทหารเสือพระราชินี ถูกยิงเสียชีวิตที่สี่แยกคอกบัว ในปี 2553 สมเด็จทรงพระกรุณาเสด็จไปพระราชทานพวงมาลา และพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารพระยศในขณะนั้น โดยทรงเศร้าสลดพระทัย ที่ทหารต้องปฏิบัติหน้าที่พลีชีพเพื่อชาติ สมเด็จทรงฝึกหัดใช้พระแสงปืน โดยเสด็จพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงพระแสงปืนได้แม่นยำ และโปรดศึกษาการใช้อาวุธ ตลอดจนการซ่อมแซมอาวุธปืนเป็นอย่างยิ่ง แม้ทรงเป็นสตรีแต่ก็ทรงพระแสงปืนได้เป็นอย่างดี ดังปรากฏในพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงพระแสงปืนในโอกาสต่างๆเมื่อสมเด็จเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมค่ายทหารและชายแดน สมเด็จยังทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ทรงเด็ดขาด ดังจะเห็นได้จากการ กบฏเมษาฮาวาย ก่อการโดยกลุ่มทหารหนุ่มอย่างเติร์ก เมื่อรัฐบาลโดยพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กราบบังคมทูลเชิญล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ให้เสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ไปประทับยังค่ายทหารที่จังหวัดนครราชสีมา กรมบุญนาค ได้เขียนเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นไว้ว่า ค่ำวันนั้น แม่ทัพภาคที่2ที่3ที่4ก็พร้อมหน้าอยู่ที่กองบัญชาการของพลเอกเปรมในค่ายสุรนารี ขาดแต่แม่ทัพภาคที่1ซึ่งไปรับตำแหน่งรองหัวหน้าคณะปฏิวัติ หลังจากนั้นสถานีวิทยุในเขตภาคอีสานและภาคใต้ ก็ออกคำปราศัยของพลเอกเปรม แม่ทัพภาคที่2ที่3ที่4ผู้บัญชาการตำรวจภูธรเขต6และพลตรีอาทิตย์รองแม่ทัพภาค2ทุก10 นาที ที่สำคัญยังได้ทำ พระราชปรารภของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถออกอากาศด้วยดังมีสาระสำคัญว่า ทหารของชาติมีหน้าที่หลักคือการป้องกันรักษาประเทศชาติให้พ้นจากการรุกรานของศัตรูจากนอกประเทศ และมีหน้าที่ในการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งกำลังคุกคามและบ่อนทำลายความสงบสุขของประเทศชาติอยู่ในขณะนี้ หน้าที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของทหารก็คือ การรักษาความปลอดภัย การนำความสงบสุขมาสู่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การถวายความปลอดภัยต่อองค์พระประมุขของชาติ และในปัจจุบัน ขณะที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะสงบ และกำลังจะเข้ารูปเข้ารอย ในระบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่นั้น ก็ได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งอ้างว่า เป็นคณะปฏิวัติทำการยึดอำนาจ และแถลงข่าวว่าจะนำความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองนั้น ความจริง คณะปฏิวัติเป็นเพียงบุคคลกลุ่มเล็กๆเพียงกลุ่มเดียว และได้ทำการด้วยวิธีการของเผด็จการ ซึ่งวิธีการเช่นนี้ แทนที่จะทำให้เกิดผลดีต่อชาติบ้านเมือง กลับจะนำมาซึ่งความสับสนลังเล และอาจเปิดช่องทางให้ศัตรู หรือผู้ไม่หวังดีต่อชาติไทยของเรา ถือโอกาสเข้าแทรกแซงได้ ดังนั้นจึงใคร่ขอย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย อย่าได้หลงเชื่อคำพูดและคำสั่งของคณะปฏิวัติเป็นอันขาด ขอให้พี่น้องประชาชนจงฟังคำสั่งของพลนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งจะได้สั่งการให้ทราบเป็นขั้นๆต่อไป จากกบฏเมษาฮาวาย รัฐประหารเรื่องคอขาดบาดตาย กลับกลายเป็นครื้นเครงได้ในเดือนเมษายน พระราชปรารภของสมเด็จที่รัฐบาลในขณะนั้น ได้อัญเชิญออกอากาศสะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดขาดของพระองค์ ในคราวคับขันของบ้านเมือง ที่ทรงแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการรักษาชาติบ้านเมือง เมื่อคราวเขมรแตกในเดือนพฤษภาคม 2522 เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เผ่านับล้านคน ชาวเขมรนับหลายแสนคน อดอยากหนีตายเข้ามาชายแดนไทยที่จังหวัดตราด ที่อำเภอคลองใหญ่ ในสภาพปางตาย มีที่บาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมาก บริเวณชายแดนที่ชาวเขมรกรออพยพเข้ามาในฝั่งไทยนั้น มีการยิงปืนกลและโยนระเบิดเข้ามาใส่อยู่เนืองๆ แม้เหล่านาวิกโยธินจะทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง สมเด็จขณะนั้นประทับที่พระราชวังไกลกังวล เมื่อทรงทราบก็รีบเสด็จพระราชดำเนินมาที่อำเภอคลองใหญ่ เพื่อเยี่ยมชาวเขมรกรออพยพหนีตายในขณะนั้นทันที ทางราชการได้รวบรวมชาวเขมรอพยพจำนวนหนึ่ง มาให้เข้าเฝ้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากชายแดนออกมาเพื่อให้ถวายความปลอดภัยได้ แต่สมเด็จเมื่อทอดพระเนตรแล้วทรงยืนยัน ว่าจะเสด็จไปยังบริเวณใกล้ชายแดนที่ชาวเขมรอพยพเข้ามา เพื่อให้ทรงเห็นสภาพที่แท้จริงอันสุดเวทนา แม้ทางราชการทหารจะทัดทานว่าจะไม่ปลอดภัยก็ตาม สภาพเด็กเขมรอพยพเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกพื้นที่อยู่อาศัยเต็มไปด้วยกองอุจจาระและกลิ่นปัสสาวะเหม็นคละคลุ้ง สมเด็จก็เสด็จพระราชดำเนินหลายกิโลเมตรเพื่อทรงเยี่ยมชาวเขมรอพยพหนีตายทั้งหมดนั้น ไปจนสุดชายแดนด้วยพระเมตตายิ่ง ความเด็ดขาดของสมเด็จเมื่อเห็นสภาพอันสุดเวทนา ได้มีพระราชปณิธานเข้มแข็งว่า ฉันตัดสินใจ จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี เหตุการณ์ที่เขมรแตก และคลื่นชาวเขมรอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในคราวนั้น นอกจากจะสะท้อนความเข้มแข็งเด็ดขาดของสมเด็จแล้ว ยังสะท้อนพระเมตตาในสมเด็จที่ทรงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือการเมืองความเชื่อใดๆก็ตาม สมเด็จนั้นยังทรงสืบราชสกุลสองราชสกุลหลักคือฝั่งพระบิดา ซึ่งทรงเป็นทหารทำให้ทรงเข้มแข็งเด็ดขาด ในฝั่งพระมารดาคือหม่อมหลวงบัวสนิทวงศ์สืบราชสกุลแพทย์ประจำพระองค์มาโดยตลอด ทำให้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชกุลสนิทวงศ์รุ่นที่หนึ่ง คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ต้นราชสกุลสนิทวงศ์ทรงเป็นแพทย์แผนไทยทรงกำกับกรมหมอในรัชกาลที่3แต่ทรงศึกษาวิชาการแพทย์สมัยใหม่จากมิชชันนารีอเมริกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ว่า ยาแก้ไข้แบบไทยที่ปั้นเป็นลูกกลอนของกรมหลวงวงศาธิราชสนิทนั้น เมื่อผ่าออกดูจะมียาฝรั่งสีขาวคือยาควินินที่ช่วยลดไข้ได้ดีกว่ายาไทย ส่งปั้นยาลูกกลอนไทยลดไข้หุ้มยาควินินได้ เพราะในสมัยนั้น คนไทยยังไม่ศรัทธาในการแพทย์แบบฝรั่งสมัยใหม่ แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชสกุลสนิทวงศ์รุ่นที่สอง คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์เดิมหม่อมเจ้าสาย ทรงกำกับกรมหมอหลวงและทรงเป็นแพทย์แผนไทยประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรัสเรียกว่าหมอสาย แพทย์แห่งราชสกุลสนิทวงศ์รุ่นที่3คือพันตรี หม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ซึ่งสืบทอดวิชาแพทย์ต่อจากพระบิดา พระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์จบการศึกษาแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์ก และเป็นผู้ช่วยแพทย์ประจำพระองค์ แพทย์ประจำพระองค์แห่งราชสกุลรุ่นที่4ศาสตราจารย์นายแพทย์ หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์ อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเลขาธิการสภากาชาดไทย หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์เป็นพี่น้องกับหม่อมหลวงบัวสนิทวงศ์และเป็นผู้ถวายพระประสูติการพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอในสมเด็จทุกพระองค์ สมเด็จทรงเคารพนับถือ ในฐานะพระประยูรญาติผู้ใหญ่ และได้ถวายงานสมเด็จด้านการแพทย์และสาธารณสุขตลอดอายุขัย และเช่นเดียวกับพลโทนายแพทย์ หม่อมหลวงจินดาสนิทวงศ์แพทย์ประจำพระองค์เป็นพี่น้องกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรพระมารดาของสมเด็จ ราชสกุลสนิทวงศ์ยังมีแพทย์ประจำพระองค์อีกหลายท่านเช่นศาสตราจารย์นายแพทย์ดนัยสนิทวงศ์ณอยุธยา และศาสตราจารย์นายแพทย์วงกุลพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยาเป็นแพทย์ประจำพระองค์รุ่นที่5นอกจากนี้ประเทศชาแท้ๆของสมเด็จคือศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัญญานกิกิติยากรศัลยแพทย์หัวใจ ก็เป็นแพทย์ประจำพระองค์ด้วยเช่นกัน และต้องนับว่าคุณชายก้อยเป็นแพทย์ประจำพระองค์แห่งราชกุลสนิทวงศ์เช่นกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ที่ทรงเข้มแข็งเด็ดขาด แต่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระราชกรณียกิจที่ทรงงานหนักมาโดยตลอดเป็นที่ประจักษ์แก่ใจปวงชนชาวไทยทั้งปวง ขอจงทรงพระเจริญพระชนยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี และอีกหนึ่งพระราชินี จากแอร์โฮสเตส มาสู่พระบรมราชินี ทรงเข้มแข็งแบบชายชาติทหารเป็นต้นแบบราชวัลลภเริงระบำ เป็นที่ทราบกันทั่วไป ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเป็นสามัญชนที่มีอาชีพพนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินมาก่อน จึงกล่าวขานกันว่าทรงเป็นสตรีที่มีวาสนาสูงสุดในแผ่นดิน แต่ความจริงแล้วนอกจากจะทรงพระสิริโฉมงดงาม มีรอยยิ้มปรากฏบนพระพักตร์อยู่เป็นประจำแล้วยังทรงเข้มแข็งในทุกอิริยาบถราวกับชายชาติทหาร ก่อนที่จะทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชินีนั้น ทรงอยู่ในเส้นทางการทหารมาตลอด ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตร วิชาทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของโรงเรียนและศูนย์ฝึกหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หลักสูตรชั้นนายร้อยนายพัน หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกหลักสูตรส่งทางอากาศของโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษและโรงเรียนทหารนาวิกโยธินด้านการกระโดดร่มลงทะเลในเวลากลางคืนที่สัตหีบ ซึ่งโรงเรียนทหารนาวิกโยธินไม่เคยมีการฝึกมาก่อนเพราะปกติแล้วจะทำการฝึกกระโดดในเวลากลางวันเท่านั้น พระองค์จึงทรงเป็นนายทหารและนายทหารหญิงพระองค์แรก ที่ทำการฝึกหลักสูตรนี้ ส่วนการรับราชการนั้นทรงเริ่มจากตำแหน่ง รักษาราชการนายทหารยุทธการฝ่ายยุทธการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยการมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองกิจการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ สำนักงานฝ่ายเสนาธิการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด จนสุดท้ายทรงตำแหน่ง ทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกพิเศษ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเลียบพระนครเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นั้นเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ประกาศพระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่เป็นที่ปลื้มปิติและตื่นตาตื่นใจของประชาชน ยังมีนายทหารหญิงสองพระองค์ที่ทำให้ประชาชนประทับใจ ในความเข้มแข็งอย่างยิ่ง ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมขบวนเสด็จดุจชายชาติทหาร ต่อมาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จแทนพระองค์ไปยังโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพื่อทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ ของกองทัพไทยประจำปี 2562 จากหน่วยที่ดีที่สุด ประกอบด้วย กรมฮอป หน่วยบัญชาการการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กรมฮอป หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และกรมทหารราบที่ 9 กองพลทหารรบที่ 9 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานคู่มือฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ พุทธศักราช 2559 และแบบฝึกทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ ให้แก่กองทัพไทย เพื่อนำไปขยายผล เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึก ได้แสดงถึงความเข้มแข็งอดทน พร้อมเพรียงมีวินัย และขีดความสามารถในการใช้อาวุธ ของกองกำลังพลกองทัพไทย ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ฉลองพระองค์ในชุดทหารกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศด้วยความสง่างาม และทรงมีพระราชดำรัสชื่นชม หน่วยทหารที่เข้าร่วมการแข่งขันราชวัลลภเริงระบำ มีความตอนหนึ่งว่า ขอแสดงความยินดี และชื่นชมทุกท่านที่มีความตั้งใจ มุ่งมั่นอดทน และพยายามฝึกฝน จนมาถึงวันแห่งความสำเร็จในวันนี้ จากการที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสฝึกฝน และปฏิบัติการแสดงราชวัลลภเริงระบำ ด้วยตนเองมาแล้วนั้น ทำให้ข้าพเจ้าตระหนัก และซาบซึ้งเป็นอย่างดีว่า ทุกท่านต้องผ่านการฝึกด้วยความอดทน มุ่งมั่นมีระเบียบวินัย ต้องใช้สมาธิและทักษะเป็นอย่างมาก ในการที่จะผ่านการแสดงราชวัลลภเริงระบำนี้ไปได้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2563 ของพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม